โปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ ห้า เลกแรก ระหว่างวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวอลเลย์บอลอาชีพรายการมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall และสโตร์บางกะปิ กรุงเทพมหานคร โปรแกรมการแข่งขันของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ประเภททีมชาย สโมสรประเสริฐนิกรกุล จะพบกับสโมสรวอลเลย์บอล เอ โฟร์ เอส เกาะกูดคาบาน่า สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง และเวลา สิบแปดนาฬิกา ประเภททีมหญิง สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จะพบกับสโมสร แอมบิลิฟศรีสะเกษ วี ซี สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง โปรแกรมการแข่งขันของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ประเภททีมหญิง สโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์ จะพบกับสโมสรแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง เวลา สิบห้านาฬิกา ประเภททีมชาย สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จะพบกับสโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลก วี ซี สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง และฟรีทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด และเวลา สิบแปดนาฬิกา ประเภททีมชาย สโมสรวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ จะพบกับสโมสรนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง และโปรแกรมการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ประเภททีมชาย สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาคร จะพบกับสโมสรวอลเลย์บอลเมืองพลบัณฑิตเอเชีย สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง เวลา สิบห้านาฬิกา ประเภททีมหญิง สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค จะพบกับสโมสรแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง และฟรีทีวีช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเวลา สิบแปดนาฬิกา ประเภททีมหญิง สโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ จะพบกับสโมสรนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู สามารถชมถ่ายทอดสดได้ทาง True ไอ ดี Sport หนึ่ง อัปเดตตารางคะแนนล่าสุด หลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สี่ เลกแรก ของวอลเลย์บอลอาชีพรายการมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางคะแนนของประเภททีมหญิง อันดับหนึ่ง สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค แข่ง สี่ ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน อันดับสอง สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี แข่ง สี่ ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน อันดับสาม สโมสรวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์ แข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน อันดับสี่ สโมสรแฮนด์อินแฮนด์รือสอราชมงคลธัญบุรี วี ซี แข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี ห้า คะแนน อันดับห้า สโมสรแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี แข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี สี่ คะแนน อันดับหก สโมสรนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สี่ คะแนน อันดับเจ็ด สโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ แข่ง สี่ ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน และอันดับแปด สโมสรแอมบิลีฟศรีสะเกษ วี ซี แข่ง สี่ ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน ตารางคะแนนของประเภททีมชาย อันดับหนึ่ง สโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาคร แข่ง สี่ ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน อันดับสอง สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี แข่ง สี่ ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน อันดับสาม สโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลก วี ซี แข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี เจ็ด คะแนน อันดับสี่ สโมสรวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ แข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนน อันดับห้า สโมสรวอลเลย์บอลเมืองพลบัณฑิตเอเชีย แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับหก สโมสรวอลเลย์บอล เอ โฟร์ เอส กอบกูดคาบาน่า แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับเจ็ด สโมสรประเสริฐนิกรกุล แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน และอันดับแปด สโมสรนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สอง คะแนน ลิงก์ชมถ่ายทอดสดออนไลน์ และไฮไลท์การแข่งขันมีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ